สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC น้องบัวนะคะ วันนี้เนาะพาชมนะคะ ความน่ารักเนาะของน้องบัวนะคะ แล้วก็ความมีน้ำใจนะคะที่แบ่งปันนะคะสิ่งดีๆนะคะ ให้กับผู้ที่เดือดร้อนอยู่ในเวลานี้เนาะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะบัวนลินทิพย์นะคะ วันนี้นะคะบัวกับเพื่อนๆที่บ้านฮับซับนะคะ ก็ได้ร่วมบริจาคข้าวสารนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆที่ได้รับผลกระทบในวิกฤตโควิด -19 นี้นะคะ ทั้งหมด 3 ชุมชนนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ชุมชนทำนบร่วมใจนะคะ ชุมชนท่าอากาศยานฝั่งใต้นะคะ และชุมชนร่วมมิตรแรงศรัทธานะคะจำนวนทั้งหมด 275 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งข้าวสารที่เห็นในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะค่อยๆนำทยอยส่งมอบให้กับทั้ง 3 ชุมชนนะคะ ค่ะพวกเราก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราทำจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทุกคนณสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนนะคะ ขอให้สู้ต่อไปนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันและสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนค่ะ